ปุ่มนี้นะฮะตามในรูปเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมถ้าเกิดเป็น ของแท้ของบริษัทเนี่ยแป๊บเดียวมันเจอกันเลยนะ กด register แค่นี้นะฮะอย่างแรกเลยมันตั้งเวลาเองรอแป๊บหนึ่งนะครับ The time zone data was update สวัสดีครับ จากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้จะมาแนะนำนาฬิกา G-SHOCK ในตระกูล G-STEEL นะครับผม G-SHOCK G-STEEL ก็คือนาฬิกา G-SHOCK ที่มีโครงสร้างตัวเรือนเป็นหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับผม ซึ่งกลุ่ม G-STEEL เนี่ย สำหรับ ลูกค้ากลุ่มที่อยากได้นาฬิกาที่ดูมีความหรูหราขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือตัวเรือนเป็นโลหะนะครับแต่ยังไม่ทิ้งความเป็นสปอร์ตของ G-SHOCK อยู่นะครับผม จริงๆแล้วตัว G-STEEL เนี่ยทำมาหลายรุ่นแล้วนะครับก็พยายามจะพัฒนาเทคโนโลยีอะไรใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ อย่างรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวล่าสุดที่มาช่วงเดือน กันยายนถึงตุลาคมปี 2520โทษทีครับปี 2563 ขอโทษทีนะครับนะครับ ตัวนี้มีอะไรเด่นนะครับผม ตัว G-STEEL ตัวนี้เนี่ยมากับเทคโนโลยีเขาเรียกว่า CARBON Core Guard นะครับ CARBON Core Guard เนี่ยมันเป็นวัสดุประเภทหนึ่งครับเป็นเส้นใย CARBON นะครับ ที่ทราบมาคร่าวๆเนี่ยน่าจะเป็นเส้นใย CARBON ที่มาจากบริษัทหนึ่งในญี่ปุ่นนะครับผม ข้อดีของเส้นใย CARBON ก็คือ เมื่อมาใช้กับผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักเบาขึ้น นะครับแล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับผมซึ่งอย่างนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย ลืมบอกไปครับตระกูลเนี่ย G-STEEL ตัวนี้จะเป็นตระกูลนี่ฮะตรงป้าย GST-B300 นะฮะเป็นรุ่นใหม่เนี่ย จะมีทั้งหมด 4 แบบซึ่งเทคโนโลยี CARBON Core Guard เนี่ยนะครับผมจะใส่มาตรงขอบนี้ฮะเนี่ยตรงขอบสีดำๆเนี่ยนะฮะ ตัวนี้จะเป็นขอบสีดำตรงนี้นะครับมันจะเป็นการช่วยลดน้ำหนักของนาฬิกาเรือนนี้ให้เบาลงนะครับถ้าตัวนี้เป็นเหล็กทั้งโครงเนี่ยก็น้ำหนักก็จะมากขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็ใช้เป็น CARBON นะครับผมภาษาของ G-SHOCK เรียก CARBON Core Guard นะครับส่วนดีไซน์นะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันทีละนิดนะครับ เริ่มต้นที่หน้าตาก่อนนะ ข้างบนเนี่ยจะเป็น 10 กับ 19นี่จะเป็นตัวบอกวันกับวันบอกเดือนกับวันที่นะครับซึ่งเราสามารถเปลี่ยนเป็นเวลาได้ด้วยนะกดปุ่มเนี้ยปุ่มซ้ายบนนะฮะกดปุ๊บ กดเข้าไปตรงกลางปุ่มนะฮะเนี่ยฮะมันจะเปลี่ยนเป็นเวลานะครับ ถ้ากดซ้ำก็จะเป็น โทษนะฮะกดซ้ำเข้าไปก็จะเป็น เดือนกับวันนะครับผมนะครับผม ปุ่มนี้เป็นปุ่มไฟนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มไฟนะครับ เดี๋ยวเราค่อยลองไฟกันดูอีกทีนึง ส่วนปุ่มนี้เนี่ยไว้เล่นลูกเล่นต่างๆนะครับ ปุ่มนี้ นะฮะ ส่วนปุ่มนี้เนี่ยปุ่มนี้ก่อน ปุ่มนี้ไว้ใช้เชื่อมต่อ มันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยลองเล่นดูไม่เป็นไร เราดูภาพรวมๆก่อนนะครับ ปุ่มนี้ฮะ จะเป็นกลมๆเนี่ยฮะ ปุ่มกลมๆด้านๆเนี่ยฮะ นี่ตรงนี้ก็เป็น CARBON นะเนี่ยตรงนี้ชิ้นนี้เป็น CARBON นะเนี่ย โครงสร้างน้ำหนักประมาณ 80 กว่ากรัม คือหนักเท่ากับประมาณ G-SHOCK ปกติ 1 ตัวครึ่ง ประมาณเท่าครึ่งประมาณนี้ สำหรับตัวสายยางนะ ก็คือหนักขึ้นมาหน่อยนึง นี่ฝาหลัง ผลิตที่ไหนเนี่ย ไม่ได้เขียนไว้นะอ๋อ เคสขอบสายทำในจีน เครื่อง Japan นะครับ เครื่องญี่ปุ่นเนาะ บนหน้าปัดมีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงที่เข็มเนี่ยมีพรายน้ำนะครับผม สามารถสว่างในที่มืด ตรงวงกลมๆข้างล่างตรงนี้ฮะนี่ จะแยกเป็น2ฝั่งนะครับ ในการรุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบพลังแสงด้วยครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยมีตัว F กับตัว E นะครับ ถ้าเข็มสีขาวชี้ถึงตัว F ก็คือพลังงานเต็มนะครับ ถ้าลงมาถึง E ก็คือพลังงานหมดนะครับ ถ้าอยู่ระหว่างกลางก็แล้วแต่ว่าถ้าอยู่สูงๆแล้วก็พลังงานค่อนข้างเยอะ ส่วนด้านข้างขวาล่างเนี่ยจะมีตัวอักษรอยู่จะเป็นชื่อฟังก์ชันครับผม ถ้ามันใช้ฟังก์ชันอะไรเนี่ยเข็มมันจะเปลี่ยนไปชี้ฟังก์ชันที่เราใช้อยู่เท่านั้นเองนะครับ ขนาดถามว่าใหญ่ไหมไม่ได้ใหญ่เท่ากับพวก GA นะครับ ขนาดประมาณ 46-47 มิลลิเมตรนี่คือไซส์กลางๆทั่วๆไปนะครับ ใส่ง่ายๆนะครับ ลายสายนี่เป็นลายนี้นะฮะเนี่ยฮะลองดูครับ นะฮะ นี่หัวสายคำว่า G-SHOCK นะฮะ ตัวลายสาย ปลายสายนี่ตรงกิ๊บนี่มีตัวล็อกนิดนึงนะฮะนี่ตรงนี้มีตัวล็อกห่างนิดนึงนะฮะ นะฮะ จะดูทั่วๆก่อน หลายๆมุมนะฮะอยากให้เห็นตรงนี้ปุ่มนี้ปุ่มไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือบลูทูธ เชื่อมบลูทูธกับมือถือทำอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆก็คือตั้งเวลาต่างประเทศ แล้วก็ ตั้งปลุกนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาเท่านั้นเองนะครับ จุดเด่นพี่ว่าไม่ได้อยู่ที่การเชื่อมต่อบลูทูธหรอกนะครับ จุดเด่นน่าอยู่เรื่องของน้ำหนักที่เบา แล้วก็ เรื่องการดีไซน์ใหม่ของมันนะครับผม จากที่ลองจับดูเนี่ยน้ำหนักเบากว่ารุ่นเก่าๆขึ้นมาพอสมควรรู้สึกได้นะ เทียบกับรุ่นก่อนๆดีไซน์ก็เปลี่ยนไปนะครับผม ดูดีขึ้นนะ เรียกว่าดูดีขึ้น คือการออกแบบดีขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูตัวอีก3ตัวที่เหลือดูนะครับ ครับ อันนี้เป็นเรือนที่ 2 ในตระกูล G-STEEL GST-B300 นะครับผม ตัวนี้ตัวเรือนจะเป็นโลหะเหมือนตัวเมื่อกี้แหละครับ เพียงแต่ว่าตัวที่เป็น CARBON Core Guard จะอยู่เฉพาะด้านล่างนี้นะฮะตรงนี้นะฮะ น้ำหนักก็ไม่หนักนะครับ อันนี้จากที่ถือดูไม่หนัก คือหนักกว่าตัว G-SHOCK ปกตินิดนึงเท่านั้นเองนะครับ แต่ถือว่าเบานะ การที่ได้เทคโนโลยีนี้มาเนี่ยทำให้น้ำหนักมันเบาขึ้นนะ ลูกเล่นเหมือนเดิมแหละนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกดดูกันทีแต่อยากให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ นี่นะลายสายเหมือนเดิมนะครับผม เนี่ยฮะอาจจะดูทั่วๆก่อนเนาะ รูปทรง นะครับผมนี่ฮะ ขนาดมันไม่ใหญ่มากนะครับคือกลางๆเพราะนั้นพี่ว่าจริงมันจะใส่ง่ายนะอย่างพี่มือเล็กพี่ว่าพี่น่าจะพอใส่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวเรือนที่เป็นโลหะตัวนี้ความจริงสวยนะมันดูเมื่อกี้อารมณ์ตัวเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูนะอารมณ์ตัวเมื่อกี้นี่มันจะมีขอบดำใช่ไหมมันจะดูสปอร์ตแต่ตัวนี้มันจะดูแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมหน้าปัดตรงหน้าปัดจริงมันออกมันไม่ดำนะฮะข้างในเนี่ยมันออกเป็นเทาๆนิดนึงนะฮะเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูนิดนึงเทาๆเทาเข้มๆนะไม่ถึงกับดำนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ก็สวยนะ ดูดีดูดีตัวนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสกรูนี่นะครับยึดไว้เฉยๆนะครับไม่ต้องไปขันเล่นมันนะครับ บางคนอยากจะไปขันเล่นไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับนี่แนะนำเรียกว่าสวยงามดีกว่านะสกรูพวกนี้นะครับ นะฮะ อันนี้เรือนที่2นะครับ เดี๋ยวลองดูบนมือนิดนึงมือพี่เล็กนะครับเหมือนทุกครั้งที่บอก อันนี้มันบนมือของพี่นะครับ <laughs> ก็ยังล้นมือพี่นิดนึงเพราะมือพี่เล็กมากเหมือนมือผู้หญิงเลยนะครับอันนี้ ครับ อันนี้เป็นเรือนที่3ในซีรีส์นะครับผมคราวนี้ตัวเรือนนี้เป็นเหล็กทั้งเรือนเลยนะครับคือไอ้นี่สายนี่ก็เหล็กนะฮะ นี่ก็ถือเหล็กทั้งหมดนะฮะตัวเรือนเหล็กมีเฉพาะด้านล่างเนี่ยที่เป็น CARBON นะครับผมเนี่ยฮะตัวนี้เคสนี่เป็น CARBON ถามว่าหนักไหมมีน้ำหนักครับยอมรับว่ามีน้ำหนักแต่ไม่ได้หนักเท่ากับรุ่นก่อนๆที่เป็นเหล็กทั้งก้อนไอ้นั่นน่ะสมัยที่พี่ขายแรกๆไอ้นั้นหนักมากกว่านี้นะครับนี่หนักแต่ไม่หนักเท่าเดิมก็คือยังพอได้อยู่นะครับ ผมรูปทรงไอ้ตรงนี้จะเด่นตรงเรื่องจอคือจอมันจะอ่านง่ายเนี่ยตัวเลขเนี้ยจอมันจะอ่านง่ายในที่มืดนะครับแต่มันมีไฟเดี๋ยวเราลองไฟดูนะ ดูลูกเล่นนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวดูข้างในนิดนึงอันนี้นี่สีข้างในเป็นสีออก นี่ฮะนี่อันนี้ในจอข้างในนี้เป็นสีออกเงินเงินนิดนึงฮะในวงเนี้ยนะครับผมอันนี้ต่างกับตัวก่อนๆนิดนึงนะครับผม อันนี้ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับปุ่มไฟปุ่มนี้นะครับเนี่ยตรงขีดๆนี่นะ เดี๋ยวลองดูลูกเล่นมีอะไรบ้างกดปุ่มคำว่าโหมดนะฮะ UTC อันนี้คือโหมดเวลาต่างประเทศนะครับกดทีที่2จับอันนี้โหมดจับเวลานะครับเนี่ยพอเรากดฟังก์ชันอะไรเนี่ยไอตัวเข็มตัวนี้มันจะขยับชี้ไปตามตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ระบุไว้นะครับ กดอีกทีนึงมันขยับมา TR คือตั้งเวลาถอยหลัง ตั้งปลุกได้นะครับ ปลุกได้2 3 4ปลุกได้5ครั้งแล้วก็มีระบบร้องเตือนทุกต้นชั่วโมงนะครับผมคือแบบมี basic แค่นั้นเองนะไม่ได้มีอะไรซับซ้อน กดกลับมาอีกทีนึงก็บอกเดือนกับวันที่เท่านั้นเองเนี่ยฮะคือรุ่นนี้อย่างที่พี่บอกฟังก์ชันไม่ใช่เรื่องเด่นนะครับคือมันมีแค่เท่าที่ต้องใช้ งานหลักๆคือมันขายดีไซน์กับระบบพลังแสงเท่านั้นเองแล้วก็น้ำหนักที่เบาเบาขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆเยอะเลยนะ เดี๋ยวดูภาพรวมๆก่อนนะ ตัวนี้มันจะสำหรับใส่แบบออกงานออกการนิดนึงอะนะมันเหล็กทั้งตัวนะ บานพับจะลองกดดู กดสองข้างพร้อมกันนะครับจึ๊กเนี่ยนะเป็นแบบ3ทบเนาะ ลายสาย ตัวนี้ออกเรียบร้อยหน่อยเนาะ เดี๋ยวลองดูไฟกันนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองแป๊บนึงพี่นิดนึง นี่ฮะ อันนี้ไฟนะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นที่จอดิจิตอลนะครับแล้วก็ไฟจริงมาอยู่ด้านล่างซ้ายฮะแล้วมันทะลุไปถึงออกไปถึงที่จอด้วย สว่างใช้ได้ครับอันนี้ตัวจริงนี่เห็นชัดเจนเลยครับถือว่าไฟผ่านดีทีเดียวนะครับ ครับ อันนี้เป็นตัวที่4คือตัวสุดท้ายในซีรีส์นะครับผมเป็นสายเหล็กตัวเรือนเหล็กเหมือนตัวที่3นะครับแต่ว่าหน้าจอจะเป็นสีดำเห็นไหมฮะตัวจอดิจิตอลเป็น negative พวกนี้เขาเรียกว่า negative ก็คือจอสีดำนะครับผมนะครับน้ำหนักก็เท่ากับตัวที่แล้วแหละครับแต่มันมีความพิเศษ พี่ถึงไว้เรือนสุดท้ายครับผมนะครับ ทำไมถึงเรียกว่ามีความพิเศษเพราะว่ารุ่นนี้เรือนนี้ต้องเรียกว่าเรือนนี้เนี่ย แถมสายมาให้อีก2เส้นนะครับก็คือสายผ้าร่มเส้นหนึ่งนะฮะแล้วก็สายยางอีกเส้นหนึ่งนะครับแต่มันก็ต้องเพิ่มด้วยราคาที่สูงขึ้นพอสมควรทีเดียวนะครับ ราคานาฬิกาแต่ละรุ่นเนี่ยพี่จะขออนุญาตใส่ไว้ตรงใต้เนื้อหา YouTube จะเป็นลิงก์นะครับจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของร้านรบกวนกดเข้าไปอ่านดูราคานะครับที่ไม่แจ้งใน YouTube เพราะว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงราคาในอนาคตเนี่ยพี่คงไม่สามารถกลับมาแก้คำพูดในที่พูดไปแล้วใน YouTube ได้จริงไหมครับ แต่ในลิงก์อ่ะมันเวลาเราเปลี่ยนราคาแก้ไขราคาเนี่ยมันจะแสดงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอกดปุ๊บมีการเปลี่ยนแปลงมันจะแสดงราคาณปัจจุบันให้น้องได้ทราบทันทีงั้นรบกวนอยากทราบราคาเลื่อนลงมาดูตรงเนื้อหาข้างล่างนะครับที่เขียนไว้แล้วกดลิงก์เข้าไปดูนะครับผม เดี๋ยวเราดูรวมๆก่อนนะครับตัวนี้ ตัวนี้เข้ม อารมณ์เข้ม เนี่ย สวยดี นี่ตัวนี้ตรงลายดูตรงคอกาดดีๆนะฮะมันเหมือนเป็นลายหินไม่ใช่ลายหินอ่อนมันมีลวดลายนิดนึงด้วยนะเนี่ยเห็นไหมฮะ ไอเนื้อ CARBON เนี่ยนะครับจริงๆเขาใช้ในหลาย industrial มานานมากแล้วล่ะครับมันไม่ใช่เพิ่งมามีนะมันมีมานานแล้วล่ะครับ นะครับ อย่างแรกที่พี่จำได้แน่คือจักรยานที่ใช้เพราะพี่ก็ใช้จักรยานที่เป็นเนื้อ CARBON อยู่นะฮะ ถามว่ามันดีไหมน้ำหนักเบาขึ้นจักรยานเบาขึ้นพี่ยกมือเดียวได้นะครับแล้วก็เวลาปั่นพี่รู้สึกได้เลยว่าพอน้ำหนักที่มันเบาขึ้นเนี่ยมันช่วยเรื่องของความเร็วได้แต่ส่วนของนาฬิกาเนี่ยก็คงจะเรื่องของการใส่สบายขึ้นนะครับผม ความแข็งแรงขึ้นแน่นอนครับเพราะพี่เคยตอนไปประชุมเนี่ยเขามีตัว CARBON นี่นะเขาอัดขึ้นมาเป็นแท่งไม้ใหญ่ๆนะให้ขึ้นไปเหยียบพี่ขึ้นไปขย่มเลยนะขึ้นไปกระโดดขย่มขย่มมันยังไม่หักเลยฮะถือว่าใช้ได้ผ่านทีเดียวนะ แต่มันต้องแลกกับราคาที่เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับเนื้อ CARBON ประกันศูนย์ CMG ทุกเรือนนะฮะที่ร้านออกใบกำกับภาษีได้หมดเลยนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรนะฮะช็อปช่วยชาติมั้งครับเริ่มวันที่ 23 ตุลาคมนะครับซึ่งถ้ามาซื้อ นาฬิกาที่ร้านนะครับร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้าของเราเนี่ยจะสั่งออนไลน์หรือว่ามาซื้อหน้าร้านเนี่ย คุณบอกเลยครับขอใบกำกับภาษีนะครับคุณเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะครับตามนโยบายของรัฐบาลแต่คุณต้องเป็นคนที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพงด90 หรือ 91 ด้วยนะครับผม ก็มาซื้อที่ร้านหรือสั่งทางไลน์ทางเฟซเนี่ยคุณก็แจ้งเลยนะครับขอใบกำกับภาษีคือไม่ต้องแจ้งก็ได้ปกติเราต้องออกอยู่แล้วนะครับผมแต่คุณต้องแจ้งนิดนึงเพราะเราจะได้ออกเป็นใบกำกับภาษีฉบับเต็มนะครับถ้าเป็นฉบับย่อเนี่ยมันจะไปลดหย่อนไม่ได้นะครับ แจ้งนิดนึงนะครับที่ร้านเราเสียภาษีถูกต้องหมดนะครับเป็นของบริษัทซื้อแล้วสบายใจได้เอาไปหักลดหย่อนได้นะครับ ยังไม่ได้ไอ้นั่นให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยว โหลดแอปนะเดี๋ยวแนะนำเรื่องแอปไม่ยากครับไปลองเล่นเองไม่ยากนะแต่พี่ทำให้ดูนิดนึงนะครับ ลองโหลดแอปชื่อ G-SHOCK Connect ครับ เนี่ยกดเข้าไปจึ๊ก แล้วหารุ่นนาฬิการุ่นนี้เนี่ย GSTB 300 กดจึ๊ก มันจะให้กดปุ่มเนี้ย hold 1.5 second กด 1.5 วินาทีนะครับลองกดดูก็ได้นะ ปุ่มนี้นะฮะตามในรูปเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมถ้าเกิดเป็น ของแท้ของบริษัทเนี่ยแป๊บเดียวมันเจอกันเลยนะ กด register แค่นี้นะฮะอย่างแรกเลยมันตั้งเวลาเองรอแป๊บหนึ่งนะครับThe time zone data was update เนี่ยหาเวลาเอง เห็นไหมตัวนี้มันก็จะหาเวลาเองนะครับ เนี่ยก็จะมีลูกเล่นเห็นไหมฮะเขียนไว้มี World Time Utility จะตั้งปลุกตั้งเวลาถอยหลังอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับผมอันนี้ไปลองเล่นดูอันนี้ง่ายมากนะครับโหลดแอปชื่อ G-SHOCK Connect เท่านั้นเองนะครับไอ้ตรงนี้ไปลองเล่นดูไม่ยากอะไรนะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเนี่ยมาไม่ค่อยเยอะเนี่ยอันนี้ใช้รหัส GSTB 300E-5 เห็นไหมกล่องเบิ่มเทิมเลยเนี่ยเวลามาอยู่ในสต็อกของพี่นี่กินที่ไปเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวลองแกะกล่องดูนิดนึง มีอันนี้เนาะ คู่มือเนี่ยไอ้นี่ไม่ต้องไปอ่านครับไปอ่านในเว็บไซต์บริษัทนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เขารณรงค์ให้ไปอ่านพยายามลดกระดาษไปให้มากที่สุดไปอ่านในเว็บไซต์นะครับกดเข้าไปใน QR code แล้วเข้าไปอ่านเนาะ ให้ตัวเปลี่ยนสายมาด้วยนะครับนี่ฮะ ทำไม่ยากครับ อ่านตามรูปแล้วทำตามได้เลยนะครับเวลาเปลี่ยนสาย กล่องมี2ชั้นเดี๋ยวแกะก่อนโทษนะพื้นที่ในการถ่ายมันน้อยหน่อย นะ CARBON Core Guard นี่ ปั๊บนะทันตัน มี สายยางเห็นไหมสีดำนะอันนี้สายยางสีดำให้มาด้วย สายพัดลมสี น้ำตาลทะเลทรายสีทะเลทรายนะเนี่ยเปลี่ยนไม่ยากหรอกครับทำตามในรูปนะแถมมาด้วย2เส้นแน่นอนแถมมา2เส้นราคาก็ในการแพงขึ้นนิดนึงแต่ถ้าเกิด ถือว่าเป็นการลงทุนถ้าเกิดจะเปลี่ยนสายในอนาคตนะครับซื้อแบบนี้ไปเลยคุ้มกว่าดีกว่าไปหาซื้อสายแยกซึ่งหายากกว่าแล้วก็อาจจะหาซื้อได้ แพงด้วยนะครับซื้อเป็นเซ็ตไปเลยดีกว่านะครับ นาฬิกาที่เอามาวันนี้มันเป็นระบบพลังแสงนะครับ ข้อควรทราบคือเวลาไม่ใช้นานๆเนี่ยอย่าไปเก็บใส่เก๊ะครับวางไว้ข้างหน้าต่างบ้างถ้าลูกค้าที่มาซื้อที่ร้านพี่จะได้ยินพี่พูดมาเสมอแหละครับผมไม่ใช้โยนไปข้างหน้าต่างบ้างให้มันโดนแสงอะไรเงี้ยให้มันเสียงมันเลียนะปัดให้มันเข้าจะได้ชาร์จพลังงานนี่ครับพวกนี้ยิ่งใช้แสงยิ่งโดนแสงบ่อยยิ่งทนนะครับไม่ใช่ไม่ทนนะดีกว่าเก็บในที่มืดๆนานๆนะครับแนะนำเนาะอันนี้พี่เอามาให้เปรียบ2ตัวนะ ระหว่างหน้าดำทั้งคู่ระหว่างสายเหล็กกับสายยางนะครับ ครับ ชอบตัวไหนก็ลองมาดูตัวจริงที่ร้านได้ครับหรือจะสั่งซื้อทางเว็บทาง Facebook ทาง LINE ทาง IG นะครับ ร้านตอนนี้ก็อยู่ในซอยบรมราชชนนี 19 นะครับผมซอยเป็นหมู่บ้านนะครับเข้าไปประมาณ100 เมตรอยู่ด้านซ้ายเปิด 10 โมงเช้าถึงประมาณ 5 โมงครึ่งนะครับผมนะครับ หรือทาง Facebook ทาง LINE ทาง IG ก็เอาสะดวกแล้วกันนะครับมีบริการส่งให้หมดนะครับผม คิดว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ แต่ส่วนตัวพี่นะส่วนตัวพี่ชอบสายยางนะ พี่ว่ามันเบาดีโดยเฉพาะตัวเนี้ย ชอบขอบโลหะมันสวยดีน้ำหนักก็ไม่หนักมากประมาณ80กว่ากรัมส่วนตัวเหล็กนี่เนี่ยหลักร้อยแน่นอนอยู่แล้วเพราะเป็นโลหะนะครับผมแต่ก็ยังเบากว่ารุ่นก่อนๆนะ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานกันมาหลายปีนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมให้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้านะครับผมถ้าไม่รบกวนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเผื่อมีผลงานอะไรเข้ามาอีกนี่ก็อาจจะมีการร้องเตือนเท่านั้นเองนะครับผมขอบคุณมากครับจากร้านสยามนาฬิกาปิ่นเกล้าสวัสดีครับ